ตาบอดมาได้ 9 ปีแล้วครับ
เมื่อสมัยวัยรุ่นเป็นเด็กเสิร์ฟส่งตัวเองเรียนทางร้านเขาได้หัดชงเหล้าบิ๊กบอสก็ได้ลองชิมดูเป็นเวลาหลายปีจนเกิดอาการป่วยสูญเสียการมองเห็นครับ
ครับ
โอ้
บิ๊กบอสอยากไปออกรายการ Super 100 เพื่อไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มองข้ามตัวเองว่าตัวเองอาจจะเหนื่อยท้อแต่ที่สำคัญตัวเองมีอวัยวะที่ครบนะแต่บิ๊กบอสเนี่ยมีครบทุกอย่างยกเว้นสูญเสียการมองเห็นแต่บิ๊กบอสไม่เคยบอกกับตัวเองว่าเราทำไม่ได้เราจะบอกกับตัวเองว่าเราทำได้ ปัจจุบันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมพิการทางสายตามานะฮะผมก็ได้ไปศึกษาวิชาแพทย์แผนไทยผมได้เปิด สถานบำบัดนะครับนวดแผนไทยเป็นอาชีพหลักเลย
โอ้ เสียงดังกรึบกรึบกรึบเลยกรึบเลยกรึบเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห อ้าว ไปดู
บอสขาเมื่อกี้เท่าที่ดูในVTRบอกว่าเราเพิ่งสูญเสียการมองเห็นไปเมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรอะคะ
เมื่อสมัยวัยรุ่น บิ๊กบอสได้ใช้ ชีวิตด้วยความประมาทครับก็คือเป็นลูกชายคนเดียวหลังจากที่แม่ได้ เสียชีวิตไป บิ๊กบอสก็ได้ไปอยู่กับน้าที่ต่างจังหวัดและก็ได้เป็นเด็กเสิร์ฟส่งตัวเองเรียน แล้วก็ทางร้านเขาได้หัดชงเหล้านะครับบิ๊กบอสก็ได้ลองชิมดูเป็นเวลาหลายปีจนเกิดอาการป่วยครับ
อืม
แล้วก็ รักษามา ทุกวิถีทางนะครับจนผลสุดท้ายก็คือลงจอประสาทตาก็ทำให้ สูญเสียการมองเห็นครับ
ครับ
โห ขอถามนิดนึงว่ากินมากขนาดไหนคะช่วงนั้น
กินมากขนาดไหนเหรอครับ บิ๊กบอสแทบจะทุกวันครับ
อืม
ถ้าไม่กินเราก็ไม่ได้ทิปจากลูกค้าเพื่อมาเป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเอง
ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะ รับความจริงตรงนี้ได้อะค่ะ
ใช้เวลานานบิ๊กบอสใช้ประมาณ เป็นปีครับเพราะว่า บิ๊กบอสรับไม่ได้ ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
รับไม่ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ในสิ่งนี้ฮะ
พ่อครับ พ่อคนเดียว เป็นพระอรหันต์ของบิ๊กบอสที่บิ๊กบอสรักมากที่สุดณตอนนี้
แล้ว เห็นใน VTR บอกว่าผันตัวเองมาเป็น หมอนวด
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าไปยังไงมายังไงคะ
ที่จริงอ่ะ บิ๊กบอสอ่ะไม่ได้ว่าจะไปเรียนหมอนวดด้วยซ้ำเพราะว่าเราจะไปบำบัดรักษาตัวเอง
อ๋อ
ครับแต่ทีเนี้ยบิ๊กบอสได้ยินคำคำหนึ่งเขาบอกที่นี่ เปิดนวดพระสงฆ์สามเณรแม่ชีที่ป่วยฟรี บิ๊กบอสก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเราได้วิชาชีพนี้ติดตัวไปเราสามารถ นวดพระที่ป่วยแม่ชีสามเณรเราได้บุญและที่สำคัญเราจะได้มีเงินเลี้ยงดูพ่อได้ บิ๊กบอสก็เลยขอเรียนครับครู
อ๋อ
ผมเห็นที่บ้านนะครับคือเราเปิดเป็นคล้ายๆเป็นคลินิกที่นวดแก้อาการของบิ๊กบอสเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็นสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเป็นบ้านเบื้องบนการนวดไทยครับ
แล้วลูกค้าเยอะไหมครับ
ลูกค้ารู้จักบิ๊กบอสได้ทางโลกโซเชียลครับ
อ๋อเป็นอ๋อเหรอยังไงครับยังไง
สุดยอด
บอสเล่นทุกช่องทางเลยครับทั้ง TikTok Facebook Fanpage YouTube Line ครับผม
โอ้
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง YouTube ของบิ๊กบอสคือหมอเทวดาตาบอดครับ Facebook ก็บิ๊กบอสจิรวัฒน์แฟนเพจก็หมอเทวดาตาบอด TikTok ก็หมอเทวดาตาบอดครับ
บิ๊กบอสครับแสดงว่าบิ๊กบอสเป็นคนทำคลิปเองอัพเอง
ถูกต้องครับบิ๊กบอสไม่มีผู้ช่วยเลยเพราะว่าเรียนรู้เองบิ๊กบอสเคยบอกกับตัวเองว่าไม่มีอะไรที่บิ๊กบอสทำไม่ได้
คนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจะมีภารกิจมาทดสอบน้องผ่านกรรมการผมบิ๊กบอสเดี๋ยวเราถอยหลังสัก3 ก้าว
1 2
ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาครับ
โอ้ย
มีใครมีอาการอะไรยังไง
เนี่ยปวดหลังมากเลยเป็นมา20 ปี
ผมก็
นี่เดี๋ยวตอนนี้มีสองคนดูเป็นเยอะ
ผม มันเป็นตามแบบวัยที่ไปข้างหน้าผมก็ควรให้เกียรติพี่เขาก่อน
ให้พี่
ของผมไม่เป็นไร
นอน
เอางี้ไหมเอางี้ไหม
ไงฮะ
ถ้าดูลักษณะแบบนี้มาสองคนก่อนมาสองคนก่อนไหม
ลูกค้ามา
เชิญพี่หอยกับครูครับเชิญครับ
ครับ
งั้นพี่หอยเราให้ครูก่อนเราให้ครู
ก่อนให้ครูก่อน
อนุญาตเอามือของเธอออกไปจาก
อุ้ยทำไมรู้ว่ามือเราอะ
ผิดที่เคาะยังผิดเลย
มือประสานท้ายทอยไว้ครับ
คุณผู้ชมครับเราได้ซ่อนโจทย์ให้กับบิ๊กบอสโดยที่กรรมการไม่รู้ก็คือบิ๊กบอสต้องจับเส้นให้กรรมการของเรารู้สึกเหมือนมีไฟช็อตที่นิ้วมือให้ได้ซึ่งถ้าทำได้ก็จะถือว่าผ่านภารกิจของทางรายการครับ
เครียดเหมือนโดนภาษีอะไรสักอย่างวะครู โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
ก้มลงนิดนึงครับ
นวดเฉยๆ
ดังก๊อบแกลบเลย โอเค ปล่อยมือครับ
เดินกลับมาทำไมครับ เดินกลับมา
เดี๋ยวนะ
เดินกลับมาทำไมครับ
หยุดทั้งหมดหยุดก่อน
เอ้า
อะไรนะ
พี่หอยหายเมื่อยแล้วเหรอครับ
ไม่เป็นไรเราคนเดียวก็ได้ ผมว่าคนเดียวก็ดี ครูนี่แหละดีแล้ว จัดกระดูกไป
หายเมื่อยแล้ว
ของมือครูเยอะเหรอคะ
ใช่ครับเป็นก้อนเลยครับ
ข้างไหนเยอะกว่ากันคะ
ข้างขวาเยอะกว่าครับ
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวบิ๊กบอสจะ
เดี๋ยวนะครัวผมออกนิดนึง
ได้เลยครับ บิ๊กบอสจะขออนุญาตคลายเส้นตรงนี้
อ๋อค่ะ สบายอ่ะ โอ้ลงไปถึงปลายนิ้วมือเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับครู
เหรอคะ
เยอะ
เฮ้ยแต่โอเคนะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ความรู้สึกอย่างไรครับครู
ไฟช็อต
มันเด้ง
ถึงไหนครับ
เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันสั่น
โอเคถึงฝ่ามือเลยเนาะ
มันเช็คตรงนี้เช็คอะไรครับ
ก็เกี่ยวกับ เส้นนิ้วครับ ใช่ว่าอันนี้วิ่งถึงนิ้วใช่ไหมครับแสดงว่าสุขภาพของคุณครูนี้สุดยอดดี
ดีเหรอคะ
ใช่ครับ
เช็คแค่นี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย เอาน่าสนใจว่ะ
เส้นทางที่คุณเลือกเอง
น่าสนใจว่ะ ขอกลับไปยืนที่เดิม
ตรงนี้เลิศมากเลยอ่ะ
ปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับมันจะทำให้เราปวดขึ้นสมองตรงนี้
ใช่ค่ะมันจะเป็นไมเกรนค่ะ มันดีอ่ะไม่ต้องควักตรงนี้แล้วเนาะ
นิดหน่อยครับ โอเค
โอเค
ครับนิ่มเรียบร้อย
นิ่มแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสะกิดถามผมเอาสักหน่อยได้ไหมสักหน่อยได้ไหม ได้พี่
แต่เมื่อกี้ปุ๊บ
ต่อพี่หอยหน่อย
โอเค
ขอบคุณครับครูครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอ้พี่หอยต้องให้เขาควักตรงนี้
ครูครับ อาการเป็นยังไงผมเข้าใจว่าครูก็เคยผ่านการนวดมาจากหมอหลายๆท่านกรณีบิ๊กบอสเนี่ยจุดเด่นเขาเป็นยังไงครับ
โอ้โดนเลยค่ะโดนจุดเลยตรงเนี้ยที่เขาจับไอ้ตรงพังผืดครูเนี่ย
ครับ
มันโดนจุดเลยแต่ไอ้ปึ๊บมาแล้วไฟช็อตปึ๊บเนี่ยยังไม่เคยโดนนะคะเพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยค่ะ
ทั้งต้องการครับและนี่คือภารกิจลับที่เราตกลงกับบิ๊กบอสไว้ครับทำให้กรรมการไฟช็อตได้แบบนี้ก็ถือว่า ผ่านครับ
โอ้โหผ่านสิคะ
ช็อตไหมฮะ
แรบรับมากค่ะ
พี่ยื่นขาบางนี้
นอนเลยเหรอ
ได้ไหมโอ้
พี่หอยต้องนั่งนะครับ
อ๋อต้องนั่งเหรอ นึกว่าจะสบายซะแล้ว
ลองจับดูนะบิ๊กบอสลองจับดู มีทางรอดไหมครับ
แค่ปวดเมื่อย
โอ้โหเป็นแผ่นเลย
เป็นแผ่นเลยเหรอฮะอะไรเป็นแผ่นฮะ
ใช่ พังผืดครับ
อ๋อ
เป็นก้อนเลยครับพี่หอย
โอ้
โดนไหมฮะ
ฮะ
โดนไหมครับ
โดนตั้งแต่แรกแล้วฮะ
ลักษณะเป็นคนที่บ่าตึงกว่าครูง้อยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผม เล่นกีฬาไงเล่นกีฬาแล้ว
พี่อาจจะแบกภาระเยอะเนอะมันต้องส่งไปกี่คนเรียนหนังสือ
ใช่ ส่งใช่ใช่ค่าหน่วยกิตมันแพงด้วยเดี๋ยวนี้
โอเคครับขออนุญาตนะครับพี่หอย
ครับ ครับ
เอาแล้ว
คืออะไรฮะเนี่ย
เอ็นตัวไปด้านหน้าครับ
ทำไม่ได้
คุณจ๋า
เป็นตัวไปหน้า
ได้เท่านี้
โอ้โห โอ้ โอ้ อ้าอู้อ้า หูหู เสียงกรึบกรึบกรึบเลย
กึบกึบกึบเลย
กรึบเลย อะไรอะเนี่ย
วางตรงครับ
โอ้โห อ้าว กูเว้ย กูเอ้ย อู้เสียงกรึบเลย
เช็คทางเลือดเขาหน่อยสิคะ
เอา ไฟดูดครูไฟดูด
แสดงว่าพี่หอยยังมีไฟอยู่นะครับเนี่ย
โอ้ ยไฟดูด อุ้ย ตึง
บิ๊กบอสเดี๋ยวพี่มีเกมนะให้บิ๊กบอสดูว่าพี่หอยเนี่ยเขาจะมีอาการอยู่ที่แขนข้างหนึ่ง
โอ้ย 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 เออ
ไม่ได้บอกว่าข้างซ้ายข้างขวาบิ๊กบอสลองดูหน่อยว่า
เออ
จุดที่มีปัญหาคือข้างไหนและบริเวณไหนของแขนครับ
อุ้ย บิ๊กบอส โอ้
ทุกท่านครับนี่นะครับนี่นะครับถูกนะพี่นะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวลองให้เขาน้องเขาตรวจสอบว่า
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ข้างไหนมีปัญหา
ผมว่ามีปัญหาสองข้าง เมื่อกี้ยังคึกเลยอ่ะ
กำมือครับ กำมือ ไม่ต้องเกร็งครับ ไม่ต้องเกร็งครับ ไม่ต้องเกร็งครับพี่หอยครับ
ไม่รู้จักคำ เป็นคนเกรง
อุ้ย
ข้อมือด้านนี้ก็มีปัญหาแต่ข้างนี้จะมากกว่าข้างนั้นครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ข้างไหนมีมากกว่าพี่
มันเกิด
ข้างซ้ายมากกว่าข้างขวา
ข้างซ้าย
มันเป็นลักษณะยังไงครับบิ๊กบอส
น้ำมันไขข้อน้อยครับมันทำให้เห้มือนเรากัดฟันมันก็เหมือนฟันเสียดสีกันคลิกคลิกคลิกครับ
โอ อืมใช่ใช่ฮะ
อ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องของวัยเกี่ยวไหมครับ
โอ้ อืม
มีส่วนครับ
อืมเหมือนจะไม่อยากบอก
พี่ครับอาการแก่
อาจารย์แก่ แก่
ใช่ครับ
เออ
ถูกต้องครับเก่งมากครับบิ๊กบอสครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับบิ๊กบอสครับขอบคุณครับ
ับ ขอบคุณนะ
ทีมงานครับรบกวนด้วยครับ ท่านคณะกรรมการครับเข้าสู่โจทย์ใหญ่ในวันนี้ครับหลังจากที่ทำข้อมูลนะครับทำให้ทีมงานทราบว่ามีอีกหนึ่งความสามารถของบิ๊กบอสที่ซ่อนอยู่นั่นคือสิ่งนี้ครับ นี่คือพานใบสีนะ
มองไม่เห็นนะ
ครับ
เราทำด้วยตัวเอง
ทำด้วยตัวเองครับ
โอ้ยเป็นพญานาค
บิ๊กบอสครับพี่กุซุปเข้าใจว่ามันต้องมีการตัด ต้องมีการประดิษฐ์แต่เรามองไม่เห็น
ช่วงที่บิ๊กบอสเรียนนวดแผนไทยครับ อาจารย์ท่านให้ฝึกการพันใบตองเพื่อการให้ทำให้เรามีสมาธิ
ครับและนี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับเราท้าทายบิ๊กบอสให้ทำบายสีให้ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เขาไม่เคยทำมาก่อนซึ่
โอ้
โอ้โห
ง บิ๊กบอสทำภารกิจนี้ล่วงหน้าแล้วครับเชิญครับ บิ๊กบอสครับตอนนี้ภาพก็คือมีภาพโฟมแผ่นใหญ่ครับแล้วก็บิ๊กบอสกำลังเดินเข้าไปนะครับ มันมีถาดอยู่อันหนึ่งครับแล้วก็มีมีดด้วย ตอนนี้บิ๊กบอสกำลังเอาถาดคว่ำลงไปครับ งานแรกคืองานตัดโฟมเนาะ
ตัดโฟมครับ
ทำเองได้ด้วย
วันนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะมีดคมไหม
สุดยอด
คมครับ
โอ้โหแม่นมาก
ทีมงานมีปิดตาบิ๊กบอสด้วย เพื่อเขาอยากจะให้พิสูจน์ว่ามองไม่เห็นหรือว่าเพื่อป้องกันตัวเรา
ใช่ต้องการบริสุทธิ์ใจว่า บิ๊กบอสตาบอดจริงๆใช่
อ๋อโอเคเพื่อเป็นการยืนยันว่าเรามองไม่เห็นจริงๆนะ
ใช่
เฮ้ย
นี่คืองานตัดกระดาษครับ โอ้แต่สิ่งที่เราทำมันมีคมนะต้องระมัดระวัง
ใช่ครับต้องระวังเป็นที่สุดเลยครับ
เหมือนบิ๊กบอสจับจีบกระดาษนะครับ
ใช่ครับเป็นอะไหล่ของ
โอ้
อวัยวะส่วนหนึ่งของสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้ครับ
อ๋อ โหนี่ทำเยอะมากเลยครับ บิ๊กบอสกำลังม้วนริบบิ้นอยู่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ละเอียดมากนะครับ
อู้
แล้วก็แม็กนะครับเพื่อยึดติดเข้าด้วยกัน งานกระดาษนะครับวันที่2ใช้เวลาไป7ชั่วโมงครับ ข้ามไปสู่วันที่3ครับ นี่คืองานประกอบครับ งานส่วนไหนยากสุดครับโฟมกระดาษหรือประกอบหรือยากทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับพี่ซุป
ยากหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทางคณะกรรมการคิดว่าบิ๊กบอสจะทำอะไรครับ
ก็น่าจะ พญานาคไหมฮะ
พี่หอยคิดว่าพญานาคนะครับ งานประกอบใช้เวลา 5 ชั่วโมงครับ
ก็ทำโดยที่มองไม่เห็นเลยได้ไงครับมันเป็นไปไม่ได้เลย
และสุดท้ายแล้วครับวันที่ 4 ครับ
ดูนึกไม่ออกเลยอะ
ประกอบผลงานและเก็บรายละเอียด
โอ้โห
ผมว่าใช่ เวลาทำงาน 4 วันนะครับจำนวน 24 ชั่วโมงครับและผลงานที่ Big Boss ออกแบบและสร้างสรรค์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ขอชมผลงานของ Big Boss ครับ
โอ้โห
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 ขนาดนี้เลยเหรอ
ท่านผู้การครับนี่คือผลงานของผู้ที่มองไม่เห็นครับ
โอ้โห
แต่ว่าใช้ประสาทสัมผัสที่มีอยู่สร้างสรรค์งานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
โอ้โห
พญานาคสามเศียร
ทำได้ไงเนอะ
นั่นสิ
ครับ
ถือเป็นงานที่ยากสุดในชีวิตบิ๊กบอสไหม
ยากที่สุดเพราะว่าบิ๊กบอสไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้สูงสุดก็เคยทำแค่ประมาณ2ฟุตไม้บรรทัด
อืม
ปกติทำแค่60 เซนครับวันนี้ไม่ต่ำกว่า150 เซนครับและนี่คือผลงานสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยมมากของ Big Boss ครับ
ยอด
Big Boss ครับส่วนไหนคือส่วนที่เราภูมิใจที่สุดครับสำหรับงานชิ้นนี้
ทุกส่วนเลยครับพี่ซุป
ทุกส่วนเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่วิจิตรมากนะครับแล้วก็รู้เลยว่าไม่ใช่งานที่ง่ายเลยครับพวกเราครับ Big Boss และผลงานของเขาครับองค์พญานาคครับ
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับรบกวนนะครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถของ Big Boss ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับ Big Boss ครับ
ขอบคุณ Big Boss มากๆเลยนะคะที่สมัครมาในรายการให้พวกเราได้มีโอกาส สร้างแรงบันดาลใจจากการมีชีวิตอยู่ของ Big Boss อะ Big Boss อาจจะมีตาที่มองไม่เห็นนะ ภาพที่เราเห็นมันอาจจะมืดอะ แต่มันไม่เคยมืดในหัวใจของคนที่มีใจสว่าง ใจที่ไม่เคยยอมแพ้เนี่ยคำที่บอสพูดว่าไม่มีอะไรที่ Big Boss ทำไม่ได้โอ้โหคำนี้มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่า ในโลกนี้มนุษย์สำเร็จได้ด้วยใจฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูอยู่เขาอาจจะมีปัญหาอาจจะขาดอะไรไปบ้างเขาจะมีแรงใจขึ้นจากการได้เห็นการสู้สุดหัวใจของ Big Boss ค่ะขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ
สำหรับ Big Boss Big Heart ของเราในวันนี้นะครับพวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
บิ๊กบอสครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิต ทักษะความสามารถความเป็นนักสู้และความตั้งใจที่อยากดูแลคุณพ่อให้พี่ๆ AIS ทราบพี่ๆเขาชื่นชมใน Big Boss มากนะครับและอยากส่งพลังใจถึง Big Boss ให้ Big Boss สู้ต่อไปในทุกๆวันนะครับทาง AIS ขอมอบงบประมาณให้ Big Boss ไปดูแลคุณพ่อนะครับ 40,000 บาทจาก AIS ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ท่านผู้การครับสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับ Big Boss และชุมชนมากๆก็คือเครือข่ายบริการอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพนะครับในวันนี้นะครับทาง AIS 3BB Fiber 3 นะครับจะมอบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมและดีที่สุดมากกว่าเดิมด้วยความเร็วระดับกิกะบิตทั้งติดตั้งลากสายแล้วก็มอบสัญญาณฟรีให้ 24 เดือนนะครับมอบให้กับเทศบาลม่วง 30 เพื่อให้คนในชุมชนได้ใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นการต่อยอดค้าขายทางโลกออนไลน์นะครับหรือพัฒนาศักยภาพตัวเองในโลกดิจิทัลนะครับมูลค่าตรงนี้ครับคือ 100,000 บาทครับ รวมในวันนี้นะครับ AIS และ AIS 3BB Fiber 3 มอบให้กับ Big Boss และเทศบาลม่วง 30 รวมมูลค่า 140,000 บาทครับ
ขอบคุณครับ
Big Boss ครับวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จ
ครับ
Big Boss ครับอยากจะพูดอะไรถึงคุณพ่อซึ่งเชื่อว่าวันที่รายการออกอากาศคุณพ่อน่าจะนั่งดูรายการพร้อมกับ Big Boss ครับ
ครับบิ๊กบอสจะกลับไปดูแลพ่อและพัฒนาเจ้าของให้ดีที่สุดเพื่อพ่อให้อยู่กับลูกไปโดนๆครับ
ท่านผู้การครับอัจฉริยะเกินร้อยของเราวันนี้ Big Boss ถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นเขาจะอยู่ในโลกแห่งความมืดแต่ว่าเขามีแสงสว่างในตัวเองครับและแสงสว่างของเขาก็ส่งมาถึงพวกเราด้วยอัจฉริยะเกินร้อยของเราในวันนี้นะครับ Big Boss ขอบคุณมากที่มารายการครับ Big Boss ขอให้คุณพ่อหายเร็วๆนะ Big Boss นะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
ได้ครับ
AIS 3BB Fiber T ขอขอบคุณน้อง Big Boss นะครับที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่และอยากแบ่งปันโอกาสดีๆที่ทำให้โอกาส AIS 3BB Fiber T เนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็เพื่อให้ตลาดเทศบาลม่วง 30 เนี่ยมีความแข็งแกร่งและยั่งยืนต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เป็นสิ่งดีๆที่ทาง AIS ได้มอบให้กับพี่น้องชาวม่วง30ต้องขอขอบคุณครับทาง AIS และก็ผู้มีส่วนร่วมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ